ในเมืองเกียวโตเมืองแห่งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันงดงาม มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับรถไฟสายเก่าแก่ที่วิ่งผ่านอุโมงค์มืดมิด ว่ากันว่ารถไฟสายนั้นคือรถไฟสายวิญญาณที่จะปรากฏขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวง ฮารุกะเป็นนักศึกษาสาวที่เพิ่งย้ายมาเรียนในเกียวโต ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับรถไฟสายวิญญาณนี้มาจากเพื่อนร่วมหอพัก แต่เธอก็คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ คืนหนึ่งฮารุกะต้องการจะกลับหอพัก แต่ว่าเธอพลาดรถไฟขบวนเที่ยวสุดท้าย เลยทำให้เธอต้องไปรอรถไฟขบวนต่อไปที่สถานีรถไฟอีกแห่งหนึ่ง ขณะที่ฮารุกะกำลังรอรถไฟ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังมาจากระยะไกล และรถไฟขบวนเก่าคันหนึ่งก็โผล่ขึ้นมา มันมีลักษณะคล้ายรถไฟโบราณ ตู้ทำจากไม้ และมีแสงไฟสีแดงสลัวๆส่องออกมาจากทางหน้าต่าง ฮารุกะขึ้นไปบนรถไฟ พบกับผู้โดยสารที่มีอยู่ไม่กี่คน พวกเขามีใบหน้าที่ตอบ ซีดเซียว แล้วก็ดวงตาที่แข็ง รถไฟแล่นผ่านอุโมงค์มืดมิด แต่ในที่สุดรถไฟก็ออกจากอุโมงค์ ฮารุกะพบว่าเธอมาถึงสถานีรถไฟที่ไม่รู้จัก และสถานีรถไฟแห่งนั้นก็มืดมิด เงียบสงัด ไม่มีใครอยู่เลย ฮารุกะเดินออกจากสถานีรถไฟและพบว่าเมืองนั้นน่ะมันแปลกประหลาด เมืองนั้นน่ะมันคล้ายกับเกียวโต แต่กลับเงียบสงัด ไม่มีชีวิตชีวา ฮารุกะเดินไปตามถนน และเธอก็มาถึงที่ที่น่าจะเป็นบ้านของเธอ แต่เธอกลับพบว่ามันทรุดโทรมไม่มีใครอยู่ เธอเดินเข้าไปในบ้าน และพบว่าบ้านนั้นว่างเปล่า ทันใดนั้น ฮารุกะก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ชินโนเซไคเบียโยโซยินดีต้อนรับสู่โลกหลังความตาย เสียงนั้นดังมาจากด้านหลังของเธอ ฮารุกะหันกลับไปและมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนจ้องหน้าเธอระยะกระชั้นชิด เธอมีใบหน้าที่ซีดเซียว ผิวขาวตอบ ดวงตาที่ว่างเปล่า ฮารุกะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ และเธอถูกขังอยู่ที่นั่นตลอดกาล